สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาพบกันกับแคนดี้นะคะ ตอนที่สองต่อเลยนะสำหรับวิชาทักษะการขยายอาชีพนะคะ กศนมปลายนะคะ อชสามหนึ่งศูนย์ศูนย์สอง เมื่อกี้เราไปถึงข้อสิบห้ากันแล้วเนาะ ตอนสองก็จะเป็นข้อสิบหกนะคะ มีทั้งหมดสามสิบข้อนะคะ ข้อสิบหกเขาถามว่าในการในการจัดการผลิตผู้ประกอบการจะต้องมีการกำหนดกิจกรรมวัตถุประสงค์ระยะเวลางบประมาณ และผู้รับผิดชอบไว้อย่างชัดเจน สาระสำคัญของข้อความนี้คือข้อใด คำตอบก็คือแผนการลงทุนนะคะ ข้อสิบเจ็ด โรงงานผลิตยาสระผมนำสินค้าตัวอย่างมาแจกและสอบถามความต้องการของลูกค้า เป็นการกระทำในข้อใด คำตอบก็คือเป็นการวิจัยการตลาดนะคะ ข้อสิบแปด การรวบรวมวิเคราะห์ข้อมูลแล้วนำมาวางแผนการตัดสินใจผลิตจำหน่ายสินค้าและบริการ เป็นการดำเนินการที่เกี่ยวข้องกับข้อใด ตอบการจัดทำฐานข้อมูล ข้อสิบเก้า ข้อใดเป็นความสำคัญของการทำบัญชีธุรกิจ ตอบการจัดหาข้อมูลทางการเงินของธุรกิจ ข้อยี่สิบ ข้อใดเป็นประโยชน์ที่ได้จากการทำบัญชีธุรกิจ คำตอบก็คือสามารถดำเนินงานได้ถูกต้องตามวัตถุประสงค์ ข้อยี่สิบเอ็ดบัญชีประเภทใดที่ทำขึ้นเพื่อจดบันทึกเหตุการณ์ทางการเงินที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ตอบบัญชีรายรับรายจ่าย ข้อยี่สิบสอง ช่อพระกา ทำงานมีรายได้เดือนละ สองหมื่นสามพัน บาท มีรายจ่ายทุกวันวันละ หนึ่งร้อยถึงสี่ร้อย บาท ช่อพระกาควรทำบัญชีใด บัญชีรายรับรายจ่ายนะคะ ข้อยี่สิบสาม การกู้ยืม การรับเงินมัดจำ และการประกันจำนอง ต้องลงบันทึกในบัญชีข้อใด คำตอบคือบัญชีสินทรัพย์ ข้อยี่สิบสี่ ข้อใดบ่งบอกถึงความเป็นไปได้ของการขยายธุรกิจในชุมชน คำตอบคือทรัพยากรท้องถิ่น ข้อยี่สิบห้า การเขียนแผนเพื่อการขับเคลื่อนธุรกิจควรเริ่มจากสิ่งใดเป็นลำดับแรก ตอบการวิเคราะห์ด้านการตลาด ข้อยี่สิบหก ขั้นตอนแรกของการขับเคลื่อนแผนปฏิบัติงานคือข้อใด ตอบการพัฒนาแผนปฏิบัติงาน ข้อยี่สิบเจ็ด ข้อมูลที่ได้จากการตรวจสอบโครงการมีความจำเป็นหรือไม่เพราะเหตุใด ตอบจำเป็น เพราะทำให้ทราบความก้าวหน้าของโครงการ ข้อยี่สิบแปด ข้อใดเป็นการเขียนวัตถุประสงค์ของโครงการ ตอบผู้เข้าร่วมจำนวน ยี่สิบ คน ข้อยี่สิบเก้า แผนในข้อใดที่ผู้ประกอบการใช้เพื่อเป็นการยืนยันในการทำงานบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ ตอบแผนปฏิบัติงาน ข้อสามสิบ รายละเอียดของแผนข้อใดสามารถบ่งบอกได้ว่าการดำเนินงานบรรลุตามจุดมุ่งหวัง ตอบเป้าหมาย ขอให้เพื่อนๆโชคดีในการสอบวิชาทักษะการขยายวิชาชีพ อชสามหนึ่งศูนย์ศูนย์สอง นะคะ